กดอันในโทรศัพท์เพิ่นก็ว่าเลขหยังอันนี้ก็เลขหกอันนี้ก็เลขหก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เลขหยังก็เลขหนึ่ง
อืมผิดแต้มเดียวเนาะแม่
เพิ่นว่า
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
ป๊าดแต่ว่าคันคนตัดเลนหกสองก็สิถืออยู่เลยเนาะ
นี่
แต่ว่าเลขหกมันมีสองตัวเนาะค่ะเนาะ
อัน เลขหกอัน แม่เพิ่นบ่ตัด
ค่ะ ค่ะ
มาเรียนไปตัดหกหกดิ
ค่ะ
มาตัดหกหก
ค่ะ
บนรางตัวละพันพุ่น
โอ้หกสองผัดว่าเอาเนาะ
แม่ หกสองบ่
จังสี่แล้วมันมักมาเด้
ไป เฮ็ดจะได้เฮ็ดจังไดให้หลวงตาเบิ่งกันน่ะ
มาแล้วพี่น้องนะคะอ่ะสวัสดี FC นะคะ
ปกติสมว่า
ตอนนี้มาอยู่ที่บ้าน
บอกฟังย่ายไว้อาเรียกไว้ให้ตาบุญธรรมเลยเด้
ของน้องขุนตังนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะคะ
อ บัดนี้บ่อัน กดมาให้บ่ครับ
กดเด้งวดบางหันเพิ่นก็กดว่าไว้ให้ตามบุญธรรมน่ะอันอัน
จะมากดให้ใหม่ๆเลยบ่
จ้ะ
หกหกหนึ่งอ่ะ
ครับ
โอ
หกห้นึ่งหกหนึ่งมาหกหกหนึ่ง
ตาบุญธรรมบ่มาบอกคุณตังบักลาละรออยู่บ่รอบ่ถ่าอยู่ติ
เห็นเห็นแล้วบ่ครับ
ฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องคนตังมันกดให้เพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับ
เก้า
ฮะ
ฮะ
เอาหนึ่งหนึ่งเก้า
ออกหนึ่งหนึ่งเก้า
อ๋อ บอกแล้วพี่น้องตาม
สามโตวเลยบ่ครับหนึ่งหนึ่งเก้าบ่
เลขหยังเกาะเลขอะไรนะ เลขอะไรครับ
เลขเลข
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกแล้ว
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้าพี่น้อง
เดี๋ยวตาบุญธรรมจดด้วยครับ เด้อสองโตวมีบ่ครับสองโตว
นี่
ตัวใดเนาะครับเนาะ
ตัวไหนครับ
กดถ่ายรูป
แล้วมาบอกถือใจตาบุญธรรมเนาะหนึ่งหนึ่งเก่านี่เนาะ
อันพ่อเพิ่นมาวันเกิดวังหันเนาะ
ค่ะ
ครับ
วันเกิดเพิ่นวันที่อันยี่สิบเอ็ดวังหัน
ค่ะ
ครับ
อันเมื่อวานพอ
อืม
อืม
บัดนี้อันไปอันพาไปวัดหลวงปู่ศิลานั่นไปเห็นงูอยู่หนทางเนาะตัดอัน
ค่ะ
ครับ
นอนอยู่หนทางอะงูสาตัวบักใหญ่
ค่ะ
คันคันเห็นคันแม่แม่ว่าเนาะคันแม่เห็นงูอันตัดหน้ารถนี่มันสิออกหนึ่งหนึ่งหกเด้
ค่ะ
แม่ร้องนำลูกจังซี้นะ
ครับ
อ๋อ
มันสิออกหนึ่งหนึ่งหกเด้ซื้อๆเด้อแม่แม่
โอ๊ย
ค่ะ
ว่า
มันอาจจะตีลังกาก็ได้เนาะครับเนาะเพิ่นบอกหนึ่งหนึ่งเก้าอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหกให้กั้นไว้อีกตัวหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เอ้ย
กลับมาก็เห็นอีก
กลับมาก็มาเห็นอีกแม่
เอ้า
อืม ไปมื้อใดนี่ค่ะ
งูสางูสาคือเก่า
ไปวันวันที่ไปวันวันอาทิตย์ไปวันอาทิตย์อะ
วั่งใดนี่บ่
เออหมู่บ้านก่อน
เมื่อวานนี่นะ
อ๋อ ค่ะ
วันอาทิตย์ก่อนนี่ล่ะ
ก้อนนี่
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหก
ก็ว่าอันคันแม่เห็นงูจั่งซี้มันสิออกหนึ่งหนึ่งหกเด้แม่ว่าจั่งซี้
อ๋อคือได้อยู่
ครับ
แต่เก่าแหม มันก็ออกหนึ่งหนึ่งหกอีหลี
มันเคยออกป่ะครับ
บัดนี้เลขรถพ่อเพิ่นน่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหก
เอาของเพิ่นน่ะเอาคือสิตรงกันแท้
เออ หนึ่งหนึ่งเก้าหกจั่งซี้
โอ้
เฮ้เห็นงูหนทาง อืมเพิ่นอัดเสียงไว้
อัดคลิปยายไว้จั่งใด โอ้ยเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเป็น
อันน้องคนตังบอกตาบุญธรรมไหมเนี่ยหนึ่งหนึ่งยังก่อเมื่อกี้ บอกตาบุญธรรมไหมนะครับ
ตาบุญธรรมคือบ่ได้ยินเนาะ
บ่ถาม
น้องขุนตังนะคะ รอ
เพิ่นเมื่อยสอหลายเทื่อดอกแต่ว่า
ฟัง
โดดใส่แมวแล้ว
โอ้เข้าแล้วพี่น้อง
อ๋อ
เจ๊ตังนั่งว่าสิขยับ
เกตังคุบแมว
เอาแล้ววันนี้เจ๊ตังอะหลงปล่อยขากล่องหลุดไปเบิดเลยบาดนี้โอ้ยกำลังว่าสิปรับกล่อง
กลับมาก็ยังเห็นอยู่
ครับ
เห็นอยู่หม้องเก่าติ
ตัวใดคุณตังตัวใด
มันคนละหม้อง ว่าโอ้งู
บอก FC แหน่เร็ว
ว่าแม่ก็เลยว่าอั่นถ้าแม่เห็นงูตัดหน้ารถนี่เลขมันสิออก 116
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ทะเบียนรถพ่อเพิ่นมันก็ อั่น ตรงกับ อั่น อยู่หั้นนะ
ค่ะ
ตรงกับ อั่น
หนึ่งหนึ่งเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเก้าหกบ่
มันหนึ่ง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 
หนึ่ง
ทะเบียน
หนึ่ง
หนึ่งเก้า
รถพอเพิ่น
หนึ่ง อืมแต่หนึ่งหนึ่งเก้าหกหกอยู่ท้ายมัน
ค่ะ
เอานมหนูกินนั่นล่ะ กินบ่ทันเบิดแช่ตู้เย็นเนาะ
อาจจะเป็นตัวเลขของน้องขุนตังนะคะบอก
น้องคุณตังเหลือสองโตวมีบ่ครับสองโตวมาบอกตาบุญธรรมเลยเร็ว
บอกตาแล้วแม่
ตาบุญธรรมจะได้จดไว้
บอกแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ก็อย่าลืมหนึ่งหนึ่งหกอ่ะสองตัวตัวใดปะนี่
น้องตัวตัวใดบอกจะบอกตาบุญธรรมเร็ว
อ่าท่านบ่เนาะพี่น้อง สองตัวตัวใดลูก
บอกตาบุญธรรมเนี้ยตาบุญธรรมเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังหาในโทรศัพท์เพิ่นจะเอาตัวใดแล้วบัดนี้
เพิ่นไลฟ์สดอิหยังก็เฮ็ดเป็นเดะยายประเทศบ่เป็น
เอา F เอารอนะคะท่านผู้ชม FC นะคะ ที่เข้ามาติดตามรอสองตัวยังน้อน้องคนตังครับ
อ่ะได้แล้วสามตัวนะครับเพิ่นให้บอกครับห่นึ่งหนึ่งเก้า
ให้ FC โศกอยู่บ มีอยู่บ่เลขมันถือตัวมันถือมีอยู่บ่น้อ
ไปลบรูปหนูออกเบิดเลยบ่
อืม
รูปเค้ก
อยู่ไสตัวเลขกดไว้มีอยู่บ่ลูก เลขสองตัวไหม
ฮะจะออกวันเกิดนี่บ่
ที่ที่
ฮะ
ฮะ
ที่ตัวด้วย
ฮะ
สี่สี่สี่
เค้ก
ฮะ
นี่
สี่สี่ตัวเดียวเพิ่นว่า
นี่ Happy birthday to you นี่
ใช่ป่ะครับ
ฮะ
Happy birthday to you
อ๋อ Happy birthday to
อืม Happy birthday
Happy
เค้กแดงนี่
you
เค้กหนูมีสี่
เค้ก
ครับ
สี่ตัวเดียว
อ๋อ
สี่ยังก่อน
Happy birth
สี่ยังก่อนครับ
ซีซีบ่ลูก
ครับที่ตัวด้วย
สี่ตัวเดียวเว้าบ่ถูก้เว้าบ่
โอ ชี้ตัวเดียว ชี้ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
เอาสิจับคู่กับหยังเนาะบาทนี้สี่ตัวเดียว
ซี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 บอกคุณตัง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเกิดวันวันที่เท่าไหร่ครับ
มันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืมยี่สิบ
ไอ้ที่ตัวด้วยอีกนะ
ฮะ
ฮะ
สี่ตัวเดียวสี่ตัวเดียว
อันนี้
เอาชี้ตัวเดียวอีกตัวหนึงเอาตัวใด FC อยากได้สองตัวไหมลูก
อ่ะสามตัวก็ได้แล้วหนึ่งหนึ่งเก้า
เอาใส่อีกตัวหนึ่ง
อีกสองตัวตัวหยังครับสี่กับหยังครับ
ซีซีกับหยังเนาะ
ที่ดับที่ตัวทู
สี่ซื่อๆ
ครับ
โอ้ยมันก็บ่มีแล้วสี
อืม
รูปภาพ
ซื่อๆลูก
ฮะ
นี่รูป ภาพนี้
สี่ซื่อ
เห็นเป็นเลขสี่บ่ครับเออสี่หยังเนาะสี่สองหนึ่งบ่ใส่วันเกิดไปเลย
ๆสี่หนึ่งหนึ่งบ่
คืออยู่ อัน
เอาสี่หนึ่งหนึ่งได้อยู่บ่
แม่ก็มาฝันเนาะ
ฮะเอาสี่หนึ่งคือสี่สอง
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เพิ่นฝันดี
ฮะ
แม่เพิ่นฝัน
เอา
แม่
ให้แม่เพิ่น
ฝันว่าจังไดแม่
ฝัน
จับใส่ซะเอาให้
ฝันมื้อคืนนั่นได้สอง
วัน
ว่านฝันคืนว่านนี่ล่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ฝันสิคืนวันศีลน้อยนี่
ฝันว่าจะไดค่ะ ค่ะ
ฝันว่าอั่นแม่อั่นอยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่เรือนในบ้านน่ะนะเรือนหลังเก่าอะเรือนหลังเก่า
ค่ะ
เพราะว่าอันวันนั้นฝันว่าคือมีอันออกลูกแหม
ฝันว่าออกลูก
ฝันว่าออกลูกอัน อันออกมาแล้วลูกอันเลือดนี่โอ้ยเต็มเสื้อเต็มผ้าหอบเลือดหอบ
ค่ะ
สี่มีแล้ว
อืม
คือจังน้องคนตังบ่
เอิ้น
อ๋อเอาซีก็เป็น
เด็กน้อย
อืม
ผู้หญิงคือผู้ชายบัดนี้
อันผู้หญิง
แน่
ว่าโอ้ยได้ลูกผู้หญิง
เอาคือสิมาตรงกันแท้กับน้องขุนตังว่า
อัน บัดนี้อันกำลังอันสิหอบเนาะก็หอบหบเสื้อหบซิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยโบราณเนาะเขาเจ้าอั่นงั้นมันสิออกตัวเก่าบ่
ค่ะ
661อีกบ่ยายว่าเนาะ 66อันคือฝันจั่งซี้เนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่นอยู่บ่ครับ
บัดนี้
เด็กน้อย
เรือนอยู่มันอยู่เรือนหลังเก่าหลังในแหม
ครับ
ทีนี้ก็เลยว่าเอ้าจั่งใดก็เป็น114บ่
โอ
ก็เว้าไป
้
ครับ
คิดในแม่คิดจั่งซี้นะ
ตีเอาสามตัวเลยบ่ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่
เออตีเอาสามตัวได้เลยนี่
อืม
411หรือ114บ่
บ่ยากเนาะครับเนาะเรามาตัดสองตัวก็ได้
บ่บ่หยัง มาตัดสองตัวเอา
หนึ่งหนึ่ง
ครับหนึ่ง
41
สี่
สี่สิแม่
11 41ไปจั่งซี้
คุณคุณตังเอาสี่หนึ่งได้อยังบ่ลูก
ครับ
อืม
นี่
น้องคุณตังเขาว่า
ประมาณ
เอาแต่สี่เอาแต่สี่ตัวเดียวสี่สี่หยังลูก
สี่ตัวเดียว เอ้าสี่กับสี่หนึ่งอ่ะน้องคุณตังกับเด็กหน่อยก็น่าจะเป็นหนึ่ง
สี่หนึ่งได้อยังบ่ลูก
ก็ตีเอา ตรงกับความฝันยายพอดีเลย
นี่ล่ะยายก็ฝันเท่านี้เพิ่นก็มาเคาะเพิ่นก็มาเคาะมือว่าฝัน
ครับ เพื่อมีโชคเนาะแม่เนาะ
มี
คันฝันว่าได้หอบจั่งซี้ได้เงินอยู่เดะ
สี่ตัวเดียวเลยตีคุณตังบ่คุณตังสี่ตัวเดียวเลยบ่ Happy Birthday บ่โอ้ มันไผแฮปอันเอาซื้อเค้กให้ลูก ผู้ใดซื้อเค้กให้
แม่ผม
โอ้อีแม่
อื
แม่ผมแม่ผม
ม
ไม่รู้ไปโรงเรียน
โอ้ยแม่
บ่ครับ
อันนี้หนูไปโรงเรียน
โอ้หนูไปโรงเรียนหมู่หลายอยู่บ่
ไหนนี่เด็
โอ้มีจักคนเนาะ
นี่เด็นี่เด็
ปาด
นี่เด็ นี่เด็
ไปฮอดหาปูชีลาพุ่นน่ะ
ไหนที่อย่าถาม
หลายแท้
บ่อีแม่ถือเลขบ่แม่คุณตังนั่นถือเลขบ่บอกแม่น่ะถือเลขบ่
บอกแม่ก็พ่อไปตัวใดงวดนี้
บอกแม่ก็พอละไปตัวนี้
บ่ทันได้บอก
งวดนี้แม่ลูก ลืมบ่น้อบาดนี้ฮะคุณตัง
ว่าแต่เล่นโทรศัพท์เว้าอิหยังก็บ่ปาก
บอกแม่ก็พ่อตัวใดงวดนี้
ไปกด
คุณตังครับ
อ่ะเอาตัวเพิ่นบอกนี้เนาะครับเนาะหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกของคุณยายว่า
ไป
น่าจะเป็นบนเน่เนาะครับเนาะอาจจะตีลังกาก็ได้
แม่
ยามเพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็สิเว้าเองเด้อพี่น้องคันบ่เว้าคือบ่เว้านะเนาะแม่เนาะ
แม่
ถ้าเว้านี่เว้าออกมา
คันเว้าแล้วเว้าคักเว้าแวบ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 อยู่หั่น
ค่ะ
เนาะเป็นตัวเลขแนวทางของน้องคุณตังกับคุณยายของน้องคุณตังนะครับ
คุณตังแม่นบ่นี่เบิ่งก็ดูนี่ตาบุญธรรมเขียนนี่เลขอีหยังนี่มันแม่นบ่นี่
ซี้ให้ซี้ให้ตาบุญธรรมเบิ่งแหน่
ให้วงกลมตัวใดเนาะ
เอาให้เราวงเอาให้เราวงเอาให้เราวง
เอามักตัวใดก็เอาเอาวงให้เนี่ยเอา
เอาเอาเอาเราวงกลมให้แน่
เอาปากกาแดงวง
เอาสีใดวงอะ
เอาวงลูกวงเขียนวงไว้เอา
เจ้าวง
คือว่าวงให้ตา
หนู จะไม่รู้นี่
โอ้ของบักของอันบักลามีอยู่
หนูจะไม่รู้นี่
เอามาเอามา
น้องๆก็มี
ของหนูเอาของหนูมาวง
อ๋อ เอาซี่ก็ได้อะครับซี่เอาก็ได้
ให้เพิ่นวงเอาปากกาให้เพิ่นวง
สี่ตัวใดตัวใดบอก
สีแดง
เอาของหนูก็ได้เอาของหนู
มันบ่ออกตัวนี้มันบ่ออก
นี่เอาตัวนี้
โอ้ ได้ของผมนะ
เอาเอาวงวงนี้ก่อนก็ได้
อุ้ยออกด้วยด้วยนี่
ออกอยู่ออกอยู่
อะอะ เอาวงให้แน่
อันนี้ ออกกันเลยเลย
ไปว่องว่องตัวใด
ขยะออกว่า
แน่ปิดสะก่อนเสียงเพลงนั่นลูก
ออกเอาข้างหน้า
ใช้วงตัวใดนี่
วงแม่บ้านนี่เฮ็ดไหม
อ้าวเฮ็ดจะไดเนาะบ้านนี้พี่น้องเห็นบ่เนาะท่านผู้ชม
โอ้ย เอาวงกันนะเพื่อ FC เพิ่นน่ะโชคดีนำเพิ่นก็จะได้ซื้อขนมมาฝาก
จะกินหยังเนาะออกบ่ลูก
บ่ออกบ่ออก
ออกบ่
ออกด้วยกันนี่
เอาของตาบุญธรรมนี่อะ
ออกหน่อยๆเอาของตามันท่ามาเขียน
เอาของตาบุญเอาถอดเบิ่งกันดูถอดเขียนเบิ่งกันดูมันออกบ่
วงไห้ตัวใดสิออก
หนูจะมีหนูจะมีคือ
ตอน
เออของหนู
กันนี่
อ๋อเอาของหนูนั่นแหละมาวงกันดู
ก็มีอยู่อ่ะ
เอาลองวงซะก่อนมันติด
วงตัวใดสิออกนี่แพ้ไปวงแต่ใส่ตัวเลขหั่นแหม่ไปไปไปขีดไปขีดไปขีด
อะ เอามาวงใส่ผีเนี่ย สิวงตัวใดนี่หนึ่ง
วงตัวใดหนู
น้องคุณกันตัง
สองสามสี่
มักตัวใดสี่
กำลังจะวง
ห้าหก
ให้ตาเร็วสี่ให้ตามันท่ามเบิ่งกันนะตัวใดสี่กันนะ
ให้ ที่น้องคุณตังบอกตัวได้ก่อนครับ
หนูไม่ได้โทรมันหนึ่งหนึ่งเก้า
ฮะหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
อืมของหนูเนาะของหนูเนาะหนึ่งหนึ่งเก้า
หนูจะมีหนูสมมติหนู
ครับ เอาตัวใดละหนึ่งหนึ่งเก้าขีดไปก่อนนะครับเอาขีดเอาปากกาแดงขีดอยู่
สิได้เลขเก้าเลขหนึ่งอยู่สิได้
ทีเด็กดูน้องก่อน
สี่สี่เบิ่งกันนะ
ฮะ
แต่
เอาขีด
ทีเด็กเก้า
เอาขีดให้เบิ่งในเฮ็ดจะได้เลขหนึ่งเลขเก้าขีดให้เบิ่งเนี่ยขีดให้เบิ่งนะครับเพิ่นเขียนเลยบ่เป็นหยังดอก
พี่พี่พี่เอาตัวพี่เขียน
หนูจะมีอยู่
โอ
เออเอาของหนู้นะเอาของหนูเอา
เพิ่นบ่โลภมากเด้เพิ่น
หนูจะออก
บ่บ่เป็น
เอาของเพิ่น
ทีเปลี่ยน
คนโลภมากคันได้อันหนึงน่ะ
ครับ
อ่าเอาลูกเขียนให้เบิ่งก็ดูเลขหยัง
คือบ่ เลขหยังอะ
นี่น้อง
ไปเขียนดีๆเฮ็ดดีๆ
เฮ็ดดีๆ
เฮ็ดสวยๆเพื่อ
เฮ็ดดีๆ
FC เพิ่นน่ะโชคดีกับน้องคุณตัง
สี่เฮ็ด ขีดมันมาตัว
อย่างนี้
นะครับ
เขียนได้แม่หนูเขียนเลขหนึ่งเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเลขหนึ่ง
เดี๋ยว FC เพิ่นจะ ซื้อขนมมาฝากเด้อ
อะใจเย็นๆพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าน้องคุณตังเพิ่นก็บอกแหละครับ เพิ่นเพิ่นก็บอกหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เพราะว่าไปสอบเพิ่นเพิ่นก็คงจะบ่บอกอีกนะครับ
อาจจะเพิ่น
ของหนูหนึ่งหนึ่งเก้าเพิ่นก็ว่าอยู่เมื่อกี้เนาะแม่เนาะ
ย้ำอยู่เลยเนาะค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ว่าเพิ่นก็เทิงอยากเขียนบ่อยากเขียน
ครับ
ไม่รู้ออก
อ๋อ มันบอก
อุ้ยหยุด
ให้
แล้วตาบุญธรรมเขียนบัญชีก่อน เต้าแม่ฝันจากมือแล้วแม่
ฝันเมื่อวานนี่
โอ้ฝันเมื่อวานเนาะ
ก็แก้ให้ลูกฟังแล้วเขาก็เมื่อ
ครับ ครับอ่ะเป็นแนวทางในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
รอรอสักครู่นะคะ
น้องคุณตังเพิ่นก็บอกครั้งเดียวนะครับ เบอร์เพิ่นว่าเลขหนูหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ กับพิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม
เพื่อโชคดีนะครับ ถ้าถูกใจก็จัดเด้อครับเด้อ
แม่นบอกคุณตัง
แม่นอยู่เว้าสู่ฟังเนาะอั่น
แม่นบ่
ครับเพิ่นบอกสู้ฟังนะครับ
เว้าสู่ฟังเป็นแนวทางซื่อ
เป็นแนวทางนะครับ แต่คุณยายน้องคุณต่างบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหกนะครับถ้าเห็นงูที่บ่แม่
เอาเบอร์
อืม
ถ้าเห็นหนูตัดหน้ารถนี่แม่ก็สิตีว่า
โทรเบอร์โทรแอดมินลงนะ
ครับ
116โลด
ค่ะ
เคยถูกไหมสามตัวเลย
ครับ
ว่าจะได้ก็ค่ะ
ถ้าอันถ้าลูกอันลูกขับรถไปบ่บัดไปก็ไปเห็นงูสาขวางทางอยู่แล่นตัดทางรถหน้ารถสิไปหาหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ ถ้าขวางแบบนี้ ถ้าขวางแบบนี้นี่ เคยถือ
เคยถือสามตัวเลย116บัดนี้กลับมาก็มาเห็นอีกอยู่อั่นหม้องวัดป่านี่มันหนองไผ่ก็มาเห็นอีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นงูสาน่ะ
เห็นงูสาลัดทางมันจะออก
ไปก็เห็นมากก็เห็น
ไปก็เห็นมาก็เห็นเพิ่นให้โชคเราตัวนั้นก็ได้ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เว้านำลูก
หนึ่งหนึ่งหกเนาะ
เออแม่ก็ว่าอั่นคันทางซั่นซื้อ116นี่เด้อ
ครับ
ขุนตังบอกอีหยังหนึ่งหนึ่งเก้าบ่ลูกหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
เออเพิ่นว่า119เพิ่นก็เว้า
ซ้ำ ซ้ำเลขตัวเดียวครับกับน้องคุณตัง
กลับไว้เนาะค่ะเนาะ
ถือว่ามันถือว่ามันตีลังกา
อันอันนี้แม่ฝันนั่นคือฝันว่าได้ลูก
หนึ่งหนึ่งสี่นาะครับเนาะ
ฝันว่าออกลูก 114เลย
อ่ะเลขฝันหนึ่ง
ครับอ่ะ
เออ
สี่
ก็ให้ตัดเอาแค่นี้นะครับ
ตัดเอาซ้ำนี่ล่ะ
ครับเนาะแม่เนาะ
เว้าสู่ฟังห่าอันมันเข้าบ่
ครับ
อ่ะให้
ครับ
เข้าแล้วก็แล้วตั่ว
คุณแม่เพิ่นโซ่ตัวเลขให้ FC เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ อ่ะสำหรับตัวเลขน้องคุณตังหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
ค่ะ
ของคุณยายของน้องคุณตังก็หนึ่งหนึ่งหก
ให้เพิ่นโซ่
ความฝันหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะแม่โชว์ตัวเลขกับเพื่อนนะครับ เพื่อเพื่อนโชคดีนํนะครับ
น้องน้องขุนตังคือบ่มาจับ มาจับเด้อจับมาจับ
น้องคุณตังจักให้มันได้เยอะบ่ครับ
จับเป็น
เอ้า
เออให้คุณยายทำงานเนาะน้องคุณตังมาทำทำงานเนาะครับเนาะอ่ะเป็นเลขแนวทางเด้อครับเดี๋ยวถามมากระจัดนะครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแม่นบ่
ถ้าขัด เอ่อก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับอ่ะ
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะของยายน้องขุนตังนะคะ แล้วก็น้องขุนตังนะคะ
แต่ว่าน้องคุณตังคนบอกชุดเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเพิ่นบอกชุดเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งหกเป็นตัวเลขของคุณยายที่เพิ่นเคยโชคดี
ค่ะ ค่ะ
เห็นงูสองเถือมันน่าจะมาตัวนี้กับเลขความฝัน
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กหน่อย เอ้ยท้องบ่แม่
ฝันว่าได้ออกลูก
ขอออกลูก
คลอดลูกว่าซั่น
ครับ ฝันว่าได้คลอดลูกคุณแม่ก็เลยตีอืมเป็นหนึ่งหนึ่งสี่นะครับให้ตัดวินวินนะครับเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรืออาจจะเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับว่าเด็กงามๆแท้
เป็นผู้หญิง ลืมเขียนตัวเดียวขึ้นหนึ่งหนึ่งอยู่นี่
บ่ต้องอันนั้นให้เพิ่นตัดเอา เนาะแม่เนาะ
เวลาบ่เขียนตัวใดมันมักออกตัวนั้นได้เนาะ
อ่ะ
<laughs> แม่นบ่
แม่น
เอาพี่น้องก็ฟังไว้แล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อคันเขียนหลายผัดสิว่าหลายเนาะค่ะเนาะ
เป็น ครับ อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ของน้องคุณตังกับคุณยายนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับ
ขอบคุณครับ ค่ะ
เด้อ
เฮงๆรวยๆค่ะท่านผู้ชมขอบคุณคุณยายน้องคุณตังแล้วก็
ตัวเลขแนวทางนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
น้องคุณตังนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะขอบคุณสำหรับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ